เหลาสีไม้ให้แหลมคมกริบทีไร แต่หักทุกที จะเหลายังไงดีให้สีแหลมดังใจ มีทริคมาสอนกับวิธีเหลาสีไม้ให้แหลมพอดี ไม่หักง่าย แถมระบายเส้นได้คมเป๊ะ วาดเส้นชัดได้สวยงามแบบในรูปนี้กันเลย เริ่มจากการใส่สีไม้เข้าไปในกบเหลา ต้องรู้สึกถึงความพอดี จะทำให้เหลาได้แหลมคม ใบมีดไม่กินเนื้อไม้มากเกินไป ใช้แรงหมุนมือให้สมดุลแบบต่อเนื่องเบาๆถึงปานกลาง ระวังไม่กดแรงเกินไป เพราะแรงจะไปกดให้ไส้สีหักง่าย อย่าฝืนเหลาจนปลายแหลมเกินไป เพราะแหลมพอดีคือคมที่สุด ให้หยุดเหลาทันทีเมื่อปลายสีโค้งได้องศาความแหลม และที่สำคัญกบเหลาต้องมีองศาใบมีดที่เหมาะสมกับดินสอหลากหลายทรง ทั้งทรงกลมและทรงเหลี่ยม อย่าง Master Art กบเหลาดินสอมาพร้อมฟังก์ชัน 2 in 1 เป็นได้ทั้งกบเหลาและยางลบในตัวเดียวกัน แถมเหลาสะดวกยิ่งขึ้น เพราะเก็บเศษขณะเหลาได้ไม่เลอะเทอะ พอได้ปลายแหลมกำลังดี ก็พร้อมระบายภาพนกยูงสุดอลัง ได้เส้นที่คมเป๊ะทุกรายละเอียด เพื่อนๆนำทริคนี้ไปใช้แล้วจะรู้เลยว่าเส้นที่สวยเริ่มต้นจากสีไม้ที่แหลมพอดี